ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมมานำเสนอ ข้อแก้ไข อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเตา พลังงานสะอาดนะครับที่ว่าใส่คู่กันกับอันเตาเผาถ่านไร้ควันเฮานะครับ ผม รวบรวมข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ อันนี้มันบ่แม่นข้อเสียหรอกครับมันเป็นการแบบว่าจังใดอ่ะ มันเป็นการเพิ่มปริมาณหรือว่าประโยชน์นะครับเป็นข้อที่ว่าเสริมนะครับ มันบ่แม่นข้อเสียหรอกครับ ก็คือว่า กรณีที่ว่าเพื่อนๆใส่ฟืนได้จังซี่นะครับผมสิบอกเทคนิค การคายแก๊สของเตานี่นะครับกับเตาพลังงานสะอาดนะครับคือว่า เพื่อนๆเผาไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับมันจะเกิด แรงดันแก๊สออกมามีควันออกมาตรงนี้เต็มที่นะครับ ออกมาหลายๆเลยนะครับจังหวะที่ว่าไฟแล้วก็มีเสียงมานำนะครับมีเสียงมาเบาๆวื้อขึ้นจังซี่ครับก็คือกันกับอัน ไม้คายแก๊สนั่นแหละครับแต่ว่าแก๊สบ่ทันคายจังซี่นะ เรา มีควันออกมาตามนี่นะครับ แรงอัดมันออกมานะครับให้เพื่อนๆสังเกตเบิ่งเราเตาข้างล่างเฮาเตาพลังงานสะอาดเฮาก็ เร่งบ่ได้จักเทื่อนะครับเร่งให้แก๊สออกบ่ออกจักเทื่อนะครับ ผมก็เลยนำเทคนิคก็คือถ้าเพื่อนๆใส่ฟืนได้นะครับแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาฟืนตัวนี้กระตุ้นนะครับ หย่อนลงไปในท่อแกนกลางเลยนะครับ แต่ว่าอย่าหย่อนหลายนะครับ หย่อนลงไปในช่วงที่ว่าควันตรงนี้ออกหลายๆนะครับนี่ตอนที่ว่าไหม้ ถึงจุดที่ว่าไหม้สิคายแก๊สนะครับให้เพื่อนๆสังเกตเบิ่งเวลาเพื่อนๆเผาไประยะหนึ่งจังซี่นะครับ มันสิเกิดแรงดันออกมานะครับ อันนี้มาเสริมนะครับ อันนี้มาเสริมก็คือ พอมันดันออกมาแห้งๆมันอั้นเต็มที่ คายกับบ่ทันคายนะครับแก๊สจังซี่นะให้เฮาใส่ฟืนเลยนะครับฟืนอัดลงไป เป็นช่วงๆนะครับถ้ามันเบิดเฮาก็อัดลงไปนะครับเราเปลวไฟ มันก็สิพุ่งขึ้นนะครับ ไหม้ตัวนี้นะครับความร้อนก็สิเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีควันมีหยังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เผาได้แบบนี้นะครับ ก็พุ่งขึ้นเลยครับหลังจากนั้นเฮาให้เฮาละ พอมีเสียงมานะให้เฮาละข้างล่างลงนะครับบ่ต้องให้มันชิดก้น เราอากาศกระดูดเข้า แก๊สก็มาทันทีเลยนะครับ จำดีๆนะครับนี่เทคนิค เฮ็ดให้ได้นะครับแบบนี้ หลังจากที่ว่าเฮานี่ใส่ลงไปมันก็ลุกแม่นบ่ครับ ลุกแล้วเฮาไปละข้างล่างลงนะครับ ข้างล่างลงสักประมาณสัก 2-3 นิ้วนะครับอย่าให้มันติดกับก้นถังนะครับเพราะว่าอากาศมันบ่ ดันเข้ามาถ้าอากาศดันเข้ามามันก็สิติดแก๊สทันทีนะครับให้ละลง แต่ถ้าเอาจ่อไว้ตลอดมันบ่ติดนะครับแก๊สมันบ่มานะครับ อันนี้คือมาบอกวิธีการนะครับนี่ นะครับ เพราะว่าผมบ่ทันได้บอกเทื่อนะครับเวลาเพื่อนๆนำไปใส่เราก็บ่รู้นะครับ เตาชนิดนี้ต้องเรียนรู้อีกนะครับ หลังจากที่ว่าเฮาหย่อนลงไปนะครับ ให้มันเต็มที่ก่อนนะครับบ่แม่นว่าออกมาน้อยๆแล้วก็เฮ็ดบ่ได้นะครับต้องให้มันควันหลายๆแล้วก็เฮาก็หย่อนลงไปใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นควันจังซี่ออกมาให้เพื่อนๆเอานี่ใส่กระตุ้นไปนะครับแบบนี้ นะครับมันก็สิลุกแห้งขึ้น พอลุกแห้งขึ้นสังเกตว่าแก๊สมันมาจังซี่นะครับเสียงมันสิมาแต่ว่ามันบ่ลุกแห้งจังซี่นะเฮาก็ไปละข้างล่างลงพอละข้างล่างลงปั๊บ แก๊สมันก็สิมาทันทีเลยนะครับติดบึบเลยแล้วก็ยาวเลยครับบัดนี้ นะครับ ตัวนี้ก็บ่ต้องใส่นะครับบางที่นะครับ ข้างล่างเขาก็หายห่วงเลยอันนี้ก็คือแก๊ส เริ่มติดแก๊สนะครับเพราะว่าบางที่เอาเตาพลังงานสะอาดไปใส่แล้วก็ บ่รู้เทคนิคกันนะครับผมก็เลยมาบอกเทคนิคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จุดนี้สำคัญนะครับให้เผาให้เป็นนะครับ ผมมาสอนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ